พี่อูไปไหมเนี่ย
ครับ ไปมาครับ
เหรอแล้ววันที่เขามีงานวันแห่จะไปด้วยไหม
อ่า ไปแน่นอนครับ
วันหงษ์แดงแห่งชาติคุณผู้ชม
ครับ
นี่คืองานฉลองแชมป์ครั้งยิ่งใหญ่สำหรับแฟนลิเวอร์พูลในประเทศไทยนะฮะเพิ่งแถลงข่าวสดๆร้อนๆวันนี้ครับ โดยบริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชน ในฐานะผู้สนับสนุนหลักนะครับ จัดการแถลงข่าววันหงษ์แดงแห่งชาติครับ เป็นปรากฏการณ์ครั้งใหญ่สำหรับสาวกแฟนบอลลิเวอร์พูลในประเทศไทย เฉลิมฉลองการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดอังกฤษเป็นสมัยที่ 20 ตั้งแต่ก่อนจะเป็นชื่อพรีเมียร์ลีกย้อนกลับไปทุกชื่อรวมกันแต่เอาเป็นว่ามันคือถ้วยเดียวกันนะฮะ
ครับ ลีกสูงสุด
ลีกสูงสุดเป็นสมัยที่
ครับ
20 เท่ากับแมนยูไนเต็ด
ครับ
แต่ว่าเร็วๆนี้น่าจะแซงละ <laughs> ดูทรงแล้วน่าจะเท่ากันไม่นานนะฮะ
ครับ
ก็จะมีขบวนแห่ฉลองแชมป์ทั่วกรุงเทพนะในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้นะฮะซึ่งก็จะเป็นการแสดงให้เห็นถึงพลังของแฟนลิเวอร์พูลในประเทศไทย ที่ต้องบอกว่าเติบโตขึ้นแข็งแกร่งเหนียวแน่นขึ้นทุกวันนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวผมเล่าไทม์ไลน์คร่าวๆ จะเริ่มบ่ายโมงตรงที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ 13 นาฬิกาเนี่ยรถแห่จะแห่จากเซ็นทรัลเวิลด์มุ่งหน้าผ่านประตูน้ำไปอนุสาวรีย์ชัย ไปเซ็นทรัลลาดพร้าว ไปแดนเนรมิตตรงรัชโยธิน
อืม
วนกลับมาที่เซ็นทรัลเวิลด์ผ่าน NBT ไหมไม่ผ่านนะ อาจจะไปอีกทางหนึ่ง ไปทางเส้นลาดพร้าวแทนเนาะทางเซ็นทรัลทางอะไรอย่างนั้น
โอ้ผ่าน NBT นี่มีคนเจ็บใจเยอะอย่ามาเลยครับ
ผมไม่มาถ้าผ่าน NBT วันนั้น <laughs> ผมรอมาอ่านข่าวเลยตอนเย็น
ครับ
ซึ่งหลังจากกลับมาที่เซ็นทรัลเวิลด์ตอนเย็นเนี่ยก็จะจอดรถแห่ให้แฟนบอลถ่ายรูปนะฮะแล้วก็มีกิจกรรมร่วมสนุกชิงรางวัลมากมาย ปิดท้ายด้วยการชมเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายที่จอหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ระหว่างลิเวอร์พูลกับคริสตัลพาเลซแล้วก็ในงานไอ้ที่บอกว่ามีกิจกรรมก็จะมีพวกคลินิกฟุตบอล
อืม
มีช้อปปิ้งของมีเล่นเกมแจกรางวัล และมีนักเตะลิเวอร์พูลในตำนาน จอห์น อาเน่ รีเซ่
อ่า
แบ็กซ้ายทีมลิเวอร์พูลนะฮะมาร่วมในกิจกรรมฉลองแชมป์ครั้งนี้ด้วยจำได้ดีเลยหนึ่งในนักเตะชุดแชมป์ที่อิสตันบูลตุรกี
ครับ ครับ
ตอนนั้นลิเวอร์พูลตามเอซีมิลาน 0-3 กลับมาเสมอในเวลาแล้วแซงชนะด้วยการดวลจุดโทษ จบแบบสุดมัน
ใช่ครับ
ซึ่งลีเซ่นี่คือคนที่ยิงอลันสมิธขาหักสองข้างอลันสมิธของแมนยูไนเต็ดตอนนั้น
อืม จำแม่น
จำได้กระโดดบล็อกลูกนั่นนี่คุณแยมโรผู้ประกาศข่าวเช้า
จำ อ่าใช่ครับจำได้หรือฝังใจยังไง
ฝังใจ
ครับ
ว่ามันจะยิงหนักอะไรขนาดนั้น
ครับ
คืออลันสมิธเนี่ยใช้เท้าใช้ขาข้างหนึ่งบล็อกแล้วหักแล้วลงอีกข้างหนึ่งหักคู่เลย หลังจากนั้นเหมือนกลับมาไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไปเลย
ครับก็ถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลนะครับวันหงส์แดงแห่งชาติแต่ก็มีแว่วๆว่าถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แชมป์
น่าเศร้าใจ ครับ
ยูโรปาลีกเนี่ยคนจัดงานนี้อาจจะ
จะมีเหรอ เหรอ
จัดเหมือนกันอาจจะแห่พร้อมกันเลยก็ได้
เฮ้ยพูดเป็นเล่นน่ะโอ้
อ่า แต่ขอให้ผ่านคืนนี้ก่อนแล้วก็รอบชิงด้วยครับ ครับ
คืนนี้เนี่ยอาจจะ
อืม
โดน 4-0 แล้วตกรอบก็ได้ใครจะรู้
จะได้ไม่ต้องน้อยใจกันไงถ้าเกิด
อ๋อ
ให้ยิ่งใหญ่กันไปเลย
พูดแล้วนะซูเปอร์สปอร์ตนะฮะฟังคุณนิติพันธ์ไว้นะฮะเผื่อได้เอาเป็นแนวทางในการไอเดียในการจัดนะครับ
ครับ ครับ ครับ